สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมากับช่อง TakiOhm เนาะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเกม Mobile Suit Gundam U C ENGAGE อ่าพูดถึงการอัปเดตในวันพรุ่งนี้ ก็คือวันพุธที่ สิบสาม นั่นเองเนาะ มา ไปดูอัปเดตมีอะไรบ้างพรุ่งนี้ แม่ไปส่องๆแล้วมันไม่ค่อยเยอะ เนาะ นี่ก่อน อีเวนต์ไอตรง ไอตรงเนี้ย สเกจชูมันไม่มีอะไรเลย ก็คือปล่อยไป ดูที่อีเวนต์อีเวนต์เนี่ยเป็น mission bat battle เนาะก็จะเป็นหุ่นสีฟ้าฝั่งนู้น อ่า สีฟ้าสีน้ำเงินแล้วว่าไป เนาะ อันนี้เป็น mission expert เนาะก็คือใช้หุ่นประมาณนี้ ใช้ อาร์ เอส อาร์ ยู อาร์ แล้วก็มีตัวปืนอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงใน quest แล้วก็กิจเนี้ยก็จะได้เป็น ยู อาร์ Custom กับเพชร ประมาณนี้ อ่า แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าไงนะ สายยา เนาะ สายยาฟรี ก็คือไปเล่นให้ผ่านโหมดเอ็กต้า นั่นแหละ ผมไม่รู้ผมจะเล่นเปล่า ผมไม่ค่อยชอบสายยานี้เท่าไหร่ด้วย เดี๋ยวดูก่อน <laughs> อ่า แล้วก็จะมีเป็น อ่า แจกตั๋วเนาะ อย่างละสามใบ เราอินครบ อ่า แล้วมีเท่านี้ กับอีเวนต์ เรามาดูข้างหน้าของ ตู้กาชา ตู้กาชาเนี่ยเป็น หุ่นสีเขียว หุ่นสีเขียวรูป missile เนาะ อ่า ก็คือ เป็น Double Zeta Gundam อ่านถูกหรือเปล่า ถูกแหละ ใช่ไหม Double Zeta Gundam ใช่ปะ Z สองอ่ะ น่าอ่านถูกแหละ เพราะว่าผมก็เคยเล่นเกมกันดั้มอยู่ ไอ้ Destiny Warrior สักอย่างมั้ง นานแล้ว แล้วก็คนขับเนี่ยเป็น จูโด จูโดใช่ไหม จูโดแอสตา แหละ น่าจะใช่ เนาะ ก็คือมีเท่านี้สำหรับกาชา แล้วก็เดี๋ยววันที่สิบห้าเนี้ยมันก็ตรงกับวัน Engage Day พอดี ก็คือเดี๋ยวมีสุ่มฟรีสิบโลตรงนี้เนาะ อ่า Engage Engage Day ก็จะได้เป็นหุ่น เอส อาร์ หนึ่งตัวเนาะ เป็นตัวนี้ โอเค แต่จริงๆก็ไม่น่าจะไม่มีคนปั้นไหม เพราะผมก็ไม่ได้ปั้นสักตัวนะ อันนี้อะไรนี่ ยู เอส ยู อาร์ Engage Gundam Booster Blueprint Arena อันนี้น่าจะเพิ่มของเข้าไป เดี๋ยวค่อย ค่อยไปดู โอเค มา เดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านของความสามารถหุ่นกับคนขับเนาะ ชึบปุ๊บ ปุ๊บ โอเค มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียง เกมนิดนึงนะ โอเค มา ทางด้านของ Double Zeta Gundam เนี่ย อ่า เป็นรูปจรวดเนาะที่บอกไป ไอ้จรวดอะไรวะ missile เป็นรูป missile เนาะ คะแนนเนี่ยอยู่ที่แปดคะแนน เพราะว่าเป็นสีเขียวด้วยแหละ แล้วอยู่แถวหลังสุด เพราะว่า ตัวเขียวเนี่ย <coughs> ขออภัยฮะ ตัวเขียวตอนนี้มันมันยังไม่มีตัว damage จริงๆจังๆไง เท่าที่ผมดูอะ สีเขียวอะ อันนี้ก็เลยตอบโจทย์ อ่ะเรามาดู skill ดีกว่าเดี๋ยวดูนี่ก่อน อ่าเรียกว่าไงนะ status <coughs> โอ้ย ขออภัยฮะ status อันนี้อยู่ที่ เลเวลหนึ่งร้อยเนาะ อ่า Transcendence เนี่ยอยู่ที่ห้า custom สิบ แล้วก็ skill สิบ อ่า เอช พี อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสอง เนาะ แล้วก็ พลังโจมตีอยู่อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเราก็ปลด custom สิบแล้ว ก็น่าจะขึ้นมาประมาณ ห้าพัน เอ ที เค อ่ะ ถ้าเราปลดอะไรได้ตามได้หมดเลยนะ เอ ที เค จะ ห้าพัน ตรงนั้น โอเค มาเรามาดู skill อี เอ็กซ์ เนี่ย Mega Mega Cannon เนาะ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูหนึ่งตัว ด้วย ด้วยค่าพลังโจมตี หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่แรงมากนะ อันนี้คือที่อัพเต็มนะ ไม่เต็มได้สักประมาณสัก สามร้อยป่ะ ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ Transcendence เนี่ย ได้ค่าความแม่นยำเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า แล้วก็ได้ความเสียหายจากไฟนี่คืออะไรวะเนี่ย นั่นแหละ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ crit rate crit rate เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตั้งแต่เริ่ม อ่า คือมายิงเลยแหละนะ แตกแน่ skill ที่หนึ่งเนี่ย ความเสียหายเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตั้งแต่เริ่ม แล้วก็ป้องกันลดลง การป้องกันลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากจุดเริ่มต้น อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า ลดของตัวเองหรือว่าลดศัตรูฝั่งนู้น มันมีบอกไหมไอ้ภาษาอังกฤษอะ น่าจะไม่ปะ เป็นมันจะไม่บอกนะน่าจะลดฝั่งฝั่งฝั่งนู้นปะตามหลักอะหรือว่าลดตัวเองลดตัวเองก็ไม่มีปัญหาเราอยู่ข้างหลังไม่ค่อยมีใครมายุ่งกับเราหรอก อ่า อันนี้เป็น skill ที่สองเนาะ ปลดปล่อยไรเฟิล ลำแสงคู่น่าจะอาวุธอ่านี้ อันนี้เนาะชิ้นชิ้นสาม เมื่อมี เอช พี เยอะกว่าก็คือเลือดเต็มนั่นแหละ ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้เนาะความเสียหายจากการยิง ยิงสด ยิงสดนี่คืออะไรอะ projectile เหรอ ยิงสดเนี่ย หรือเปล่า ขอเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่า live fire ให้ อี คิว เอ่อ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมา อ๋อ ไฟ ไฟ damage เพิ่มขึ้น ก็คือถ้าเลือดเราเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะได้ fire rate เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลือดเหลืออีก เมื่อเมื่อเมื่อเลือดเรามากกว่า แปดสิบ เนี่ยก็ได้อีก สี่สิบแปด โอเค ดูอาวุธอาวุธเนี่ยเป็น beam beam อันนี้น่าจะ projectile รู้สึก น่าจะ projectile แหละ เพราะมันเป็น beam beam หมด อันนี้น่าจะ projectile damage โอเคดูงงๆเนาะ มันเป็นอาวุธผสมมาตัวมา เราดูกัน โอเค ไอ้ยังไม่ต้องมายุ่งกับมัน เพราะว่าระบบเกมมันยังไม่เพิ่มมา แล้วก็ พูดถึงคนขับเนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้คือคนขับนะ แต่ทำไมมันมีคนที่ดูขับแล้วดูดีกว่าวะ จริงๆเยอะนะใครไม่ขับก็ได้นะเนี่ย จริงๆ โคตรเยอะเลยดูดิ ไปมาดูคนขับบ้างดีกว่า จูได จูไดแอสตา พี่เฟียว โอ้เจ็บแขน มา เราดูทางด้านของ อ่า skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่งเนี่ย เมื่อเราขับหุ่นสีเขียวเนี่ย เราจะได้ shooting sense เพิ่มขึ้นเนาะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวิทุกครั้งที่ใช้ ulti อ่า แล้วเมื่อขับหุ่น ประเภท missile แล้วก็คือตัวหลังสุดแถวสามเนี่ย เวลาใช้ X เนี่ย เราได้ shooting sense เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวิ ก็คือต้องใช้ ulti บ่อยๆ ตัวนี้ อ่า เมื่อเราขับหุ่น New New Type เนี่ย เราจะได้ความแม่นเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เนาะ แล้วเมื่อขับหุ่น High Power เนี่ย High High Fire Power เนี่ย จะได้ แม่นขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เมื่อขับ First Neo เนาะ ก็จะได้ Shooting Sense เพิ่มอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วก็ถ้าขับ Gundam Type อันนี้นะ ก็จะได้ Shooting Sense เพิ่มขึ้นอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็คือไม่ต้องกลัว ถ้าเราเอาคนขับกับหุ่นขับตรงกันอย่างนี้มันได้ครบอยู่แล้ว เนี่ย สมมติ แต่ถ้าสมมติเราเปิดแล้วมันหลุดได้คนขับมันขับไปได้มั่งใช่ไหมเนี่ย ขับอันนี้ได้ ขับ ขับได้เยอะเลย ส่วนใหญ่อะ เนี่ย ขับไปเยอะเลย แต่นี่มันสายเท้าไปดิ ก็จะไม่ติด skill วันหนึ่ง เนาะ เดี๋ยวมาดูนี่ อุ้ยขอโทษนะฮะ ไม่มีมือโดนไม้ ดูนี่ นี่ rank นี่คือ rank อ่า rank raid อยู่ที่ rank B เห็นไหม rank B อยู่ตรงนี้ อยู่ข้าง เซต้าเลย เซต้ากับ double เซต้าอยู่ข้างกัน ส่วนทางด้านของ พี วี พี รู้สึกว่ามันจะไม่ติด ถ้าผมนั่งดูแล้ว เพราะว่าตัว พี วี พี มันเปลี่ยนเรื่อยๆอยู่แล้ว เนาะ ไม่ต้องไปนี่มันเยอะตัว พี วี พี อะ มา เดี๋ยวผมพาเข้ามากลับไปที่ ไอ ดี ผมแป๊บนึงแล้วดูว่ามันน่าเปิดไหมชุบ มาเดี๋ยวมาดูที่หุ่นก่อน นี่ ดูหุ่นสีเขียวดีกว่า ในเกมตอนนี้เป็นไงบ้าง ต้องดูนี่ต้องนับตัวที่ผมยังไม่มี อย่างหุ่นสีเขียวเนี่ยที่ผมใช้เป็น damage นะคือนี่ตัวนี้ Victory Gundam เป็นตัว damage ในทีมผม แล้วก็จะมีนี่เข้ามาที่มาแซมๆเนาะแต่มันไม่ได้มันทำ damage ได้ไม่เยอะตอนนี้ <coughs> ต่อไปฮะ เนาะ คือหุ่นเขียวตอนนี้เรามีหนึ่งสองสาม ไม่นับตัวไอ้แจกนะ แล้วก็ตัวคราฟสามตัวนะตอนนี้ ตอนนี้เรามีสามตัวนะตัวกาชา สี่ ห้าหก เจ็ดแปด แปดตัวอันนี้แรก แล้วมีแปดตัวแต่เรายังไม่มีตัวสาย missile เลยสักตัวหนึ่งเนาะ ส่วนใหญ่คนเล่นเนี่ยถ้าถ้าเอา damage ก็จะมีเป็นตัวนี้ เนาะ แพทไรเดอร์ ไม่ก็ตั้งแต่ตู้แรกเลยยูนิคอร์นกันดั้ม เนาะก็จะมีสองสองตัวนี้ที่เล่นกันที่เห็นบ่อยๆใน พี วี พี นะ ส่วนตัวอื่นไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อย่างวิโอลี่ผมก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่น อ่าแล้วก็จะมีนี่ถ้าเป็นแต่ก่อนแต่ก่อนจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งไอ้กันดั้ม เนาะ กันดั้มสีสีเขียวเนี่ยก็เห็นมีคนเล่นเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่เจอแล้วเพราะว่าเขาเปลี่ยนไปเรื่องอื่นแล้ว ถ้ามองทางด้านด้านความคุ้มอ่ะ ผมมองว่า น่ากด แต่ว่า มันไม่ใช่ตู้ limit อ่า ไม่ใช่ตู้ limit เราก็เลยไม่รู้ว่า มันจะคุ้มไหมถ้าเรากดอ่ะ แต่ถ้าเอาแบบ สายฟรีกดเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกเรากด limit สิ้นเดือนดีกว่าซึ่งผมก็พูดอย่างนี้มาประมาณสองสามเดือนแล้วก็ยังไม่ได้กดสักตู้เลยเพราะว่าแม่งยังไม่มีตู้ที่ผมอยากได้เลย ผมว่าผมอยากผมอยากให้ สิ้นเดือนนี้เป็นว้าวๆหน่อยนะเพราะว่า มันสับตู้มั่วไปหมดเลยตอนนี้รู้สึก เนาะ แต่ถ้าในห้อง พี พี ใครอ่ะเจอพวกหุ่นฟ้าเยอะอย่างเงี้ย น่ากดเอาไปยิงตัวฟ้าทิ้ง อย่างเจอพวกชิกิอย่างเงี้ยก็ได้อยู่เอาเนี่ยเอาเนี่ยไปยิงได้ไปยิงชิกิได้ อย่างสีแดงคนเล่นไม่ค่อยเยอะหรอกส่วนใหญ่สีแดงที่ผมจะเจอก็จะมีประมาณนี้ ที่ผมจะเจอนะใน พี พี อ่ะ เข้าอ่ะ ก็จะมีเป็นซาคุอ่ะหนึ่งตัวแน่ๆมีซาคุ มีอันนี้อันนี้ชื่ออะไรลืมฮาม่าฮาม่าเนาะมีให้มีซาคุฮาม่าฮาม่า แล้วก็จะมีเป็นทางด้านของ ตัว limit เลยรู้สึก เป็นนี่ เป็นนูกันดั้มนิวกันดั้ม นูกันดั้มสักสักสักชื่อเนาะแล้วก็อันนี้จะมีแบบแทรกๆมาจะเป็น limit ตู้ก่อนแต่น้อยเพราะว่ามันเป็นแถวหน้า โอกาสโดนฟ้ายิงระเบิดเยอะอยู่ เนี่ยแหละที่ผมเจอ ที่เหลือก็แทบไม่เจอละ อย่างนี้อ่ะยังมีนะแบบแทรกๆมั่งนานๆทีนานๆทีเจอหน้าเนี่ย คนปั้นมาเยอะๆก็จะเอามาเล่นเนาะ ก็เลย ไม่ต้องไปกลัวหรอก สีแดงอ่ะ สีสีเขียวเราอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้เจอเยอะ สีแดงมันในนี่ไงสีแดงมัน มันโดนฟ้าแบบกินอ่ะแค่นี่ตัวเดียวก็จะร้องไห้แล้วเนี่ยไอชิกินะชิกินะวะ แค่ชิกิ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 เนี่ยแค่ชิกิตัวเดียวเนี่ยก็จะร้องไห้แล้วโดนมันยิงปุ๊บ หลบหลีกไม่ได้นะรู้สึก เออมันจะหลบหลีกไม่ได้ เวลาโดนอ่ะ จะร้องไห้ โอเค ก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำคลิปอะไรดี อาจจะทำคลิป มาพูดอยู่กับอีเวนต์วันพันแมนมั้งที่ที่มา ว่ารู้ว่ารู้สึกไงมั่งอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้า ไปก่อนฮะสวัสดีครับ